สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้อันก็มีรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งครับมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดคุณผู้ชมท่านใดถ้าเกิดภายในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยที่เรากำลังดูคลิปนี้อยู่สนใจอยากจะออกตัวรถคันนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยราคาย่อมเยาฮะแล้วก็รถสวยมากด้วยนะครับถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า Honda City 1.5 ตัว V รถปี 2015 นะครับ City เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันถือว่าเป็นตัวเลือกในคลาสของ B Segment นะฮะหรือว่าในรุ่นของ 1.5 ลิตร อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นกันตามท้องถนนเนี่ยเขาจะอินกับตัวไหนมากกว่าถูกต้องไหมครับความชอบแต่ละคนเป็นแบบไหนถูกต้องไหมครับแต่จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดมาตีคู่กันเลยเนี่ย Vios City นะฮะอันว่าตัว2รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเด่นนะครับเพราะมันเป็นตัว ถือว่าเป็นในรุ่นของ 1.5 หรือว่าในคลาส B segment เนี่ยที่มันน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวราคาบอดี้รถความสวยสภาพหรือว่าในเรื่องตัวเครื่องและก็เกียร์รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมยังไงคนมันจะให้ความสนใจตรงนี้กันเยอะมากนะครับ City ถามว่านะตอนนี้เนี่ยมันมีตัวที่เป็น Eco Car Turbo ออกมาถูกต้องไหมครับแต่ทำไมเครื่อง 1.5 แบบนี้ไม่น่าใช้แล้วฮะตรงนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในส่วนมุมมองของอันเนี่ยอันอยากจะออกรถเก๋งใช้งานสักคันหนึ่งเนี่ยอันก็จะเน้นไปทาง Honda นะครับเพราะว่ามันคือความชอบส่วนตัวแต่จริงๆถามว่า Honda ดีที่สุดไหมไม่ใช่ Toyota ดีที่สุดไหมไม่ใช่นะพวกแบบนิสสันมิตซูอะไรดีที่สุดเหรอไม่ถูกต้องนะครับตรงนี้มันขึ้นอยู่ที่ความชอบในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดมองในเรื่องตัวการใช้งานความหรูนะฮะสไตล์ของออกแบบ สมัยใหม่หน่อยมันจะมากับตัว City เยอะถูกต้องไหมครับอันนี้เราเห็นกันดีอยู่แล้วแน่นอนนะฮะรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วหรือว่ารับรถไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างที่บอกมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะฮะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับแต่จริงๆไฟหน้าตัวนี้เนี่ยอันนี้มันเป็น 1.5 ตัว V นะครับก็จะเป็นตัวรองท็อปอีกทีหนึ่งไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาแล้วก็ตัวตัดหมอกเนี่ยคือยังไม่มีมาให้นะครับจริงๆถามว่า พวกแบบของแต่ง accessory ของทาง Honda นี่ก็ถือว่าเยอะนะฮะอย่างเช่นพวกแบบเราเปลี่ยนจาก City โฉมใหม่เนี่ยก่อนที่มันจะกลายมาเป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบเนี่ยอันว่ามันมีตัวนี้ด้วยนะฮะก็คือจะเป็นตัว ท็อปนะครับไฟหน้าเนี่ยที่มันมีเป็นตัวหลอด LED ด้วยแต่ว่าโคมมันไม่ใช่โปรเจคเตอร์มันก็จะเป็นตัวหลอดฮาโลเจนนะฮะสับเปลี่ยนน่าจะราคาไม่กี่บาทนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็เพิ่มความสวยงามให้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่จริงๆก็ว่าคนที่เล่นในทาง Honda อยู่แล้วเนี่ยหรือว่าอู่ที่เขาทำ Honda เนี่ยมีการประยุกต์กันพวกนี้ถือว่าใช้เยอะนะครับของแท้หมดแล้วก็สวยด้วยนะฮะเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่อง 1.5 ลิตรเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัว iVTEC นะครับ 4 สูบเรียง L15 นะครับตัวนี้เราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะฮะในส่วนของตัวเครื่องแบบนี้นะครับเพราะเราเห็นกันบ่อยอยู่แล้วแหละนะครับ L15 เนี่ยถือว่าเป็นในอีกรุ่น CC หนึ่งที่ใช้งานดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวเมืองหรือว่านอกตัวเมืองนะฮะทุกอย่างค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับหรือไม่งั้นถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยมองในเรื่องของครอบครัวนะครับเราพาลูกเราพาภรรยาเราไปเที่ยวนะฮะออกทริปในต่างจังหวัดหน่อยไปเที่ยวในช่วงของวันหยุดยาวหรือว่าเป็นช่วงในการลาพักร้อนของแต่ละคนพากันไปผ่อนคลายรีแลกซ์นะฮะตรงนี้ถือว่าดีเลยนะครับเพราะว่ามันใช้พวกนี้เนี่ยถือว่าสบายๆอยู่แล้วถ้าเกิดถามว่าผู้ชายขับเนี่ยหล่อผู้หญิงขับเนี่ยก็เหมาะเหมือนกันนะครับมันไม่ได้แตกต่างว่าเฮ้ยเป็นรถรุ่นนี้เนี่ยต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียวนะต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวส่วนใหญ่ซิตี้กับแจ๊สผู้หญิงจะใช้กันเยอะมากลองสังเกตกันดูดีๆนะฮะแต่จริงๆแล้วว่าใช้งานในครอบครัวเนี่ยคือมันหลากหลายครับช่องทางในการคิดหรือว่าในแนวคิดของแต่ละคนคือมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามัดรวมเลยหรือว่ามองในส่วนของตัวสภาพโดยรวมเลยมันใช้งานได้หลากหลายแล้วก็เป็นตัวรถแบรนด์ยอดนิยมด้วยนะฮะซิตี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะแข็งในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าอะไรมันยังเป็นตัวแบรนด์หลักอยู่นะครับเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวความน่าใช้หรือว่าในการถามหาของพี่ๆแต่ละท่านเนี่ยคือมันมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งในตัวเมืองหรือว่านอกตัวเมืองในโซนเขตนอกกรุงเทพเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับเครื่องเดิมนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านอาจจะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ Warranty ร้านของเราเนี่ยนะฮะจะมีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับ6เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีนะครับเดิมๆหมดเลยนะฮะรถสวยมากนะครับแต่เดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยมันก็ต้องมีการ cleaning อยู่แล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงในส่วนของตัวรายละเอียดในการออกรถเนี่ย คันนี้นะเท่าที่อ่านเช็คมาก่อนที่เราจะเอามาทำคลิปนะฮะมันจะฟรีดาวน์ได้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตมาคุยกันก่อนนะครับคราวนี้มันจะมาถึงตรงนี้แล้วฮะส่วนใหญ่อ่านจะเจอคำถามเนี่ยเยอะมากนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กอลอยเดิมโรงงานนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวขอบ15แต่ว่ายางเนี่ยจะเป็นของกู๊ดเยียร์นะครับยางเนี่ยมันจะเป็นตัวยางปีใหม่เลยดอกเต็มๆใช้งานได้อีกยาวๆนะครับคราวนี้คุณลูกค้าลองดูแล้วว่าเฮ้ยอัน ผมขอเป็นพวกแบบแม็กได้ไหมอ่ะเป็นพวกแบบ TE ได้ไหมอะไรแบบเนี้ยมาคุยกันหน้าร้านนะครับ มาคุยกันหน้าร้านได้เลยถามว่าถ้าเกิดตรงนี้สามารถสับเปลี่ยนได้ไหมมันสามารถทำได้อยู่แล้วครับแต่มาคุยกันหน้าร้านก่อนนะฮะไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าเกิดรถที่ร้านเราไม่มีได้ใส่ล้อแม็กอันนี้ก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งรถคันอื่นที่ร้านเราก็มีการใส่ล้อแม็กนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับปัญหาก็คือตัวซิตี้คันนี้เนี่ยเราจะเอาออกจากร้านเราได้ยังไงแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะจะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะสีด้านข้างเดิมโรงงานนะครับสวยเสมอกันจะดุนด้านท้ายนะฮะแต่ฝั่งของตัวมือเปิดฝั่งคนนั่งข้างคนขับกับฝั่งคนขับเนี่ยจะมีตัว i k e r e นะครับหรือว่าเป็นตัวแบบปุ่มกดสตาร์ทรถไม่ต้องใช้กุญแจขันแล้วนะครับอันนี้ก็เพิ่มในเรื่องของตัวความสบายเข้าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วว่า ถ้าเกิดรถเก๋งพวกนี้มันยังมีตัวเบ้าเสียบกุญแจเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่มันขัดใจสำหรับคนที่มันออกแบบนะฮะหรือว่าคนที่เป็นในกลุ่มของคนใช้ด้วยนะครับ body ยาวใหญ่นะครับแล้วก็นั่งโดยสารได้แบบนี้เนี่ยได้สบายทุกตำแหน่งอยู่แล้วแหละเดี๋ยวภายในเราค่อยเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนตัวด้านท้ายกันบ้างนะฮะ Honda เนี่ยถ้าเกิดเราลองสังเกตดีๆนะฮะหลายๆรุ่นจะรองรับ E85 หมดเลยนะครับเขาก็จะมีเป็นตัวสติ๊กเกอร์แปะอยู่หลังกระจกไว้ให้นะครับส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ส่วนของตัวไฟเบรกรุ่น3เนี่ยจะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีหนึ่งนะฮะบางทีเราถ้าเกิดรถสีขาวเนี่ยลองสับเปลี่ยนใส่เป็นพวกแบบโลโก้สีทองเนี่ยก็ว่ามันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็มีเป็นตัวดาบฝาท้ายนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับหรือไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดรถเก๋งพวกนี้เรามองในแบบเราใส่เป็นตัวสเกิร์ตรอบคันกับใส่แม็กแต่ว่าเราไม่ได้จัด fitment เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่สเกิร์ตกับตัวรถเก๋งพวกนี้เนี่ยมันก็ดูเตี้ยลงไปแล้วถูกต้องไหมครับคราวนี้แล้วว่าถ้าเกิด ให้อ่านแนะนำนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าชอบจริงๆนะครับอ่านว่าใส่เป็นตัวแม็ก4ล้อแล้วก็ยางใหม่แล้วก็จัด fitment ตัวรถหน่อยให้มันดูสวยๆแค่นั้นแหละที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดเราปูพื้นฐานแบบนี้ไว้แล้วคุณลูกค้าไปใส่ท่อสักใบหนึ่งเนี่ยจบเลยเบนซินเนี่ยถือว่ามันเป็นตัว การทำท่อเนี่ยมันจะลั่นมากนะครับอันเคยได้ยินเนี่ยหูแป๊ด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 เลยนะฮะอันนี้คือน่าสนใจถ้าเกิดเป็นในแนวคิดแนวเดียวกับอันนะครับถ้าเกิดมาได้จริงๆแล้วเนี่ยเอาแบบนี้ดีกว่านะครับจัด fitment ให้มันดูดีหน่อยให้มันดูสวยหน่อยนะครับรถไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปีใหม่ยังไงก็แล้วแต่ทำให้ทรงมันดีเนี่ยยังไงมันก็ออกมาสวยอยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวบรรจุสัมภาระด้านหลัง เปิดง่ายนะฮะเป็นตัวปุ่มกดอยู่ด้านท้ายนะครับช่องเก็บของด้านท้ายเนี่ยกว้างและก็ลึกนะฮะสามารถบรรจุสัมภาระอะไรพวกนี้เนี่ยได้เยอะนะฮะพวกแบบหัวนงหัวน็อตนะครับร้อยพวกแบบทรงสีอะไรต่างๆแบบนี้เดิมๆเลยนะฮะขาวสวยสะอาดใหม่นะครับและแต่งกับอะไรก็เข้าแต่งกับอะไรก็สวยนะครับตรงนี้ถ้าเกิดสบายๆเลยนะเรากลับบ้านในต่างจังหวัดบ่อยๆแบบนี้เนี่ยหรือว่าเน้นในเรื่องตัวการซื้อของเข้าบ้านเนี่ยนะครับเก็บของได้แบบเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของตัว body ของ City คันนี้รอบคันนะครับก็ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนของภายในนะฮะตัวคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็สำหรับตัวเครื่องเล่นเนี่ยอันนี้มันเสียอย่างหนึ่งนะฮะก็คือถ้าเกิดเป็นตัว V แบบนี้เนี่ยหรือว่าเป็นรองท็อปแบบนี้เนี่ยออปชั่นอาจจะยังไม่โดดเด่นอะไรมากมายนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นแบบ2ดินนะฮะก็คือจะมีทั้ง CD วิทยุCD MP3 นะครับแล้วก็ AM FM นะครับมีตัวปุ่มกดรับโทรศัพท์ด้วยนะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ต้องมันน่าจะต้องเสียบ AUX นะครับหรือว่าเป็นตัว power outlet นี่แหละ น่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือมันยังไม่สามารถ connect หรือว่าเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับในส่วนตัวเครื่องเล่น และก็สำหรับตัวแอร์นะครับก็จะเป็นแบบปรับ manual นะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับสภาพมันค่อนข้างที่จะสวยมากจริงๆแล้วก็คันนี้เนี่ยเขาจะให้มันเป็นตัว Engine Start นะฮะเพราะนั้นเนี่ยกุญแจก็ต้องเป็นรีโมทอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนตัวด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัว power outlet นะฮะ 12 โวลต์แล้วก็ที่เสียบ USB นะครับที่วางแก้วน้ำ2ใบนะฮะส่วนกระจกนะครับก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว Central Lock ให้จะ auto เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับตัว Econ อันนี้มีให้อยู่แล้วแน่นอนนะฮะแล้วก็ระบบกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวนะครับหรือว่าพวกแบบ traction control นะครับตรงนี้ก็มีมาให้พร้อมเช่นเดียวกันนะครับมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะฮะในเรื่องของตัวแผงคอนโซลด้านหน้าในการออกแบบมันถือว่ามันสวยนะครับเพราะมันจะมีการตกแต่งด้วยพวกแบบสีดำเป็น piano black อะไรแบบนี้มันก็คละคละแล้วก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไปให้รถมันดูมีเสน่ห์ขึ้นนะครับแต่ว่าในเรื่องตัวเฉดสีเนี่ยถ้าเกิดมันเป็น two-tone แบบนี้แล้วว่าถ้าเกิดเป็นดำล้วนเนี่ยหรือว่าเป็น piano black แบบล้วนๆเลยเนี่ยนะฮะอันว่ามันจะหล่อแล้วก็หรูมีเสน่ห์มากๆนะครับแต่จริงๆแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะครับที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดเราซีเรียสเรื่องตัวออปชั่นหน่อยนึงเราก็ยกตัวยวงหน้ากากนี้ออกเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ยอาทิอย่างเช่น V Plus หรือว่า HV พวกนี้เนี่ยคือมันจะเป็นตัวจอแบบ touch screen แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์นะฮะก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับมีตัวเกียร์ S ให้แล้วก็มีตัวเกียร์ L ให้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าแรงเลยนะฮะ 1.5 นะครับแรงขี้แตกเลยแหละนะฮะแล้วก็ตัวเบาะนะครับสุดท้ายก็จะเป็นเบาะผ้าสีออกครีมครีมเบจๆหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเบาะขนาดใหญ่อันถือว่าใหญ่นะฮะเพราะว่าสำหรับที่อันนั่งฝั่งคนขับตอนนี้เนี่ยคือหลังเราเนี่ยมันไปชนกับตัวเบาะพอดีแล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันจะรัดกับตัวสรีระของคนขับเลยนะครับมันถือว่าเบาะมันใหญ่นะฮะแล้วก็นั่งได้สบายนะครับพื้นที่อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะฮะเพราะว่าในส่วนตัวพื้นที่ด้านในเนี่ยคือมันกว้างนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยเราก็สามารถปรับได้นะฮะปรับเบาะลงปรับเบาะขึ้นนะครับเราก็ยกขึ้นแบบนี้ได้นะปรับให้เข้ากับสรีระของคนขับเอานะครับแค่นี้ก็ถือว่าจบแล้วแล้วก็ตัวเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นแบบเรืองแสงนะครับแล้วก็จะมีตัวจอ MID อันนี้เรียกว่าเป็นตัวจอ MID ก็แล้วกันนะครับจะมีแสดงในเรื่องของตัวนาฬิกาอุณหภูมิ trip A trip B แล้วก็ตัวเลขไมล์นะครับอันนี้ถือว่าสวยมากนะฮะแต่จริงๆแล้วว่าพวกแบบ accessory เพิ่มเติมเนี่ยมันก็สามารถตกแต่งได้นะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นพวกแบบมือ2เกรด AA สวยๆหน่อยเนี่ยอันว่ามันก็สามารถเป็นสิ่งที่สามารถทดแทนได้นะครับอันนี้ก็ลองมาดูกันอีกทีนึงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราดูทั้งภายในและก็ภายนอกไปแล้วนะครับอันอยากให้คุณลูกค้าได้มาดูตัวรถที่ร้านด้วยมาชมตัวรถที่ร้านด้วยเฮ้ยสวยจริงอย่างที่อ่านพูดหรือเปล่าเฮ้ยดีจริงอย่างที่อ่านพูดหรือเปล่าเฮ้ยมันน่าใช้อย่างที่อ่านพูดหรือเปล่ามาลองได้เลยครับตอนนี้33องศาตรงจอ MID ในรถนะฮะแอร์เย็นมากนะครับอุณหภูมิเนี่ยบางทีเนี่ยเราดูตัวแอร์เนี่ยกับตัวมีตัวจอ MID เนี่ยเราจะเปิดสุดเลยแล้วลองมานับถอยหลังกันดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็น34 35เนี่ยถ้าเกิดเราแอร์มันเย็นขนาดนี้เนี่ยมันจะลดเหลือได้อีกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็วัดในส่วนตัวด้านนอกถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดภายในเนี่ยนี้เราก็ลองแบบตั้งสันนิษฐานเล่นๆดูนะอุณหภูมิภายนอกตัวรถในประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ จบไปแล้วเรียบร้อยนะฮะในส่วนของตัวรถเก๋งในรุ่นของ B segment 1.5 ลิตรคันนี้ก็จะเป็นตัว City ที่คุณลูกค้าได้รับชมไปทั้งภายนอกและก็ภายในรถค่อนข้างที่จะสะอาดใหม่และก็สวยพร้อมให้กับคุณลูกค้าได้มาใช้บริการทันทีนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วแล้วสนใจหรือว่าอยากเป็นเจ้าของตัว City คันนี้เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ครับหรือว่าจะเป็นตัว ID Line สามารถ add ไลน์หรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่ร้านนะครับสุดท้ายอีกอย่างก็คือในเรื่องตัวราคานะฮะสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 409,000 บาทอันย้ำนะครับ 409,000 บาทถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีตรงนี้ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวอันขอเพียงอย่างเดียวนะฮะก็คือมีอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้นะครับหรือว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งนะครับแต่อันขอเพียงแค่ว่าเฮ้ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยเขามีตัวที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่าเอกสารอะไรจะได้ไหมสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มันสามารถบอกกับทางไฟแนนซ์ได้ว่าเราทำงานอยู่ที่นี่นะเป็นเครื่องการันตีว่าเราได้รับเงินเดือนจากที่นี่นะเราทำงานจริงๆนะแค่นั้นเองนะครับที่เหลือขาดตรงไหนยังไงเดี๋ยวเราก็ มาคุยกันแล้วก็มาปรึกษากันแล้วก็มาช่วยกันแก้ไขปัญหากันอีกทีหนึ่งนะครับรถสวยๆพร้อมใช้ต้องที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูได้เลยนะครับก็หวังจะได้เจอพี่ๆหลายๆท่านแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะฮะที่ดูจากในคลิปอันมาหรือว่า walk in เข้ามาหน้าร้านสนใจไงมาคุยรายละเอียดก่อนได้นะครับที่เหลืออย่างเช่นตัวล้อมงล้อแม็กอะไรอย่างนี้เราก็ค่อยมาว่ากันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะฮะสนใจรีบเข้ามาติดต่อเข้ามาแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านสวัสดีครับ